สะพานองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านหนึ่งดำเนินการก่อสร้างโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านภายใต้โครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามลำน้ำสาบริเวณบ้านวังแขหมู่ที่สองตำบลแม่สาและบ้านห้วยสันทรายหมู่ที่สี่ตำบลปงสนุกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ขนาดความกว้างแปดเมตรยาวหนึ่งร้อยเมตรสูงแปดเมตรแบบมีทางเท้าสองด้านเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนในพื้นที่และเสริมสร้างความปลอดภัยในการเดินทาง โดยสะพานดังกล่าวนี้จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในพื้นที่ให้ดีขึ้นพร้อมทั้งส่งเสริมการเชื่อมโยงการคมนาคมในพื้นที่ต่างๆให้มีความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น
อันสร้างสะพานนี้มา หลายปีแล้วก็สร้างแล้วไปก็เป็นขวแตะขวแตะขวแตะแล้วก็มาได้สะพานคอนกรีตมา ก็น้ำมาปัดไปเหีย เขาก็สร้างแหมอันหนึ่ง ก็น้ำก็ปัดไปแหมก็สร้างแหมมันก็ยังมาเดียวครับ
เดือดร้อนแต้ๆนะครับ ขอพึ่งพาบารมีกันตั้นช่วย พอนะครับช่วยสร้างสะพานให้กินนะครับ
เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านได้ร่วมประชุมเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและชี้แจงแนวทางการช่วยเหลือการก่อสร้างสะพานคอนกรีตข้ามลำน้ำสาบริเวณบ้านวังแขหมู่ที่สองตำบลแม่สาถึงบ้านห้วยสันทรายหมู่ที่สี่ตำบลปงสนุกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน เนื่องจากประชาชนในตำบลแม่สาทั้งเจ็ดหมู่บ้านและประชาชนตำบลปงสนุกทั้งสี่หมู่บ้านได้รับความเดือดร้อนจากพายุฮีโกสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่และลำน้ำสามีระดับสูงขึ้นมากทำให้สะพานคอนกรีตข้ามลำน้ำสาบริเวณบ้านวังแขหมู่ที่สองตำบลแม่สาและบ้านห้วยสันทรายหมู่ที่สี่ตำบลปงสนุกซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้ถูกมวลน้ำพัดพังเสียหายไม่สามารถใช้เป็นเส้นทางสัญจรได้ เทศบาลตำบลกลางเวียงและองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาจึงได้ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ทั้งสองตำบลได้ร่วมกันสร้างสะพานไม้ชั่วคราวเพื่อให้ราษฎรที่ใช้เส้นทางดังกล่าวสัญจรไปมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งต้องดำเนินการสร้างทุกปีเพราะสะพานไม่มีความแข็งแรงและอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่สัญจรไปมาได้ โครงการดังกล่าวเกินศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลกลางเวียงและองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาทั้งสองแห่งจึงได้ประสานแผนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก และเสนอโครงการเป็นญัตติในที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน เพื่อพิจารณาขอใช้จ่ายเงินสะสม องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน งบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท โดยสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ได้อนุมัติเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้ได้เปิดให้ประชาชนใช้สะพานดังกล่าวในการสัญจรอย่างเป็นทางการแล้ว